สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะพาทุกๆคนนะครับมาดูการทำ Dynamic Hip Screw นะครับ
อยากผ่านเลย เสร็จแล้วเนี่ย อย่างนี้
นะต่อไปผู้ชายทำนะถูกไหมนะ
<laughs> แค่ ส่งแล้วนะ135 องศา
ขึ้นขึ้น
แล้วเล็บเกตมันอยู่ไหน โอ้บ้าจัง
โอ้ครับ
นี่ เอาหมายถึงเอาออกมาแล้ว ไม่ใช่ดิเล็บเกตสีดำ นี่ตัวนี้เล็บเกต
โอ้ครับ โอ้ครับ
มันจะเป็นตัวดิวนะ อันนี้มันจะต่างกับ PNA PNA เราต้องดูข้างบน
Action หน่อย
อันนี้ต้องดูข้างล่าง สมมติว่าหมอเขาตั้งที่
หมุนก็ได้หมุนก็ได้
90 อย่างเงี้ย ก็คือข้างล่างนี้ 90 ก็คือ
หมุนก็ได้หมด
เกลียวมัน แล้วมันก็จะมีตัวครอบนะ ตัวนี้
ดึงงานอ่ะ โอเค โอครับ
อันนี้จะเป็นตัวดิว ดิวเสร็จก็จะเป็นตัวแท็บ
ถูกครับ
แท็บก็
แม่งไปก็ใจครับข้างนอกครับ
ใส่สกรูตรงนี้
ดึงครับ
ใส่สกรูก็ตามที่หมอวัดได้นะสมมติว่า
เยี่ย AP ครับ
85 จ่อกันปุ๊บ เราก็จะหมุนตรงนี้เข้าไป ใส่กับตัวนี้ อันนี้มันจะมีมุม
ประกอบ iPhone 16กลางไว้กลางเป๊ะๆ
ได้เลยใช่ไหม
AP อีกที
เมื่อเราได้ยิง KY แล้วก็ตรงตำแหน่งที่ต้องการเรียบร้อยนะครับ
มา
ลำดับถัดไปนะครับ
ไกออกมา
เราก็
เสร็จอะไรล่ะ
จะทำการ depth นะครับ depth gauge เพื่อที่จะวัดความยาวของสกรูที่เรากำลังจะใส่เข้าไปนะครับ
ไกออกมาเลย
ไม่
ดูมาแต่พี่มานะ เนี่ย อันเนี้ยมันมาอยู่ในเซตนี้2อัน
อ๋อเนี่ยตัวนู้น
ก็เลยกลายเป็นของเกินเนี่ย จึงต้องเอาออกอันหนึ่ง เล็บเกตครับ เพราะว่าในเซตนี้พี่ไม่ได้เอาอะไรไปเอาออกไปอันนึงเอาไป
90ใส่85
85ครับ อันนี้ หมอวัดได้ 85 ใช่ไหมเราก็จะตั้งตามที่วัด
เมื่อวัดเรียบร้อยนะครับ ลำดับถัดไปเราก็จะทำการดิวนะครับตามที่
อันนี้เราตั้งไว้ 90ก็ปรับได้บ้างนะ
แพทย์ได้วัดไว้นะครับ
แต่ 85 85 คือสเกลข้างล่างก็หมุน
ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นลงได้นะครับตามความยาวของ ไกด์ไวนะครับ ที่แพทย์ได้วัดไว้ตะกี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่ปืน compact แบตเตอรี่นะครับ
85 ครับ
แล้วก็ ให้แพทย์เนี่ย
พอเราดิวเสร็จเราก็จะ
ยิงเข้าไปยังบริเวณที่ใส่ไกด์ไวเข้าไปนะฮะ
แท็บ หลุดก็ใส่ตัวใหม่ ตัวจับก็ใช้ตัวของ ตัวตั้งนี่มาใส่เดียว เป็นตัวจับ แล้วก็เหมือนเคสนี้มัน ใส่สูตรสั้นก็พอ2รูพอ พอเราใส่ตัวหัวได้ตัว ชาร์ปมันก็ยิงธรรมดาก็คือ drill tap drill left gate tap แล้วก็ใส่สกรู เมื่อกี้หมอบอก85ใช่ไหม ตัวนี้ที่ใส่85ไว้พอดีก็ใช้ตัวนี้ได้เลย ตัวนี้เป็นตัวใส่สกรู
เมื่อดิวเสร็จนะครับ ก็แพทย์ก็จะทำการฟลูหรือว่าเอ็กซเรย์นะครับ เป็นระยะระยะนะ เพื่อที่จะเช็คตำแหน่งนะครับว่า ดิวเนี่ย
ใส่สกรู
เข้าไปยังจุดที่แพทย์ต้องการแล้วหรือยังนะครับ
แล้วก็ compression สกรูนะใส่แล้ว
ดูครับ
เราก็ต้องดู
นะครับ ขอเตรียมพิมพ์ไว้หน่อย
จริงครับ
ไม่หลุดเว้ยมา
แท็บครับ
เมื่อดิวเสร็จแล้วนะครับลำดับถัดไปก็ต้อง ทำการ tap นะครับ tapping เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ
ลองหัดถอดดู
สร้าง เป็น
หัดถอดหัดใส่ดู
รูนะครับ เป็นทางเข้านะครับ ให้กับสกรูที่จะใส่เข้าไปนะครับ
นั่นแหละสมมติว่าหมอตั้ง 95 ลองตั้ง
ดูครับดู
ครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ แต่ว่า เราต้องมาประกอบแต่ละชิ้นเองนะครับ
ถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกมันจะติดไม่ได้
อย่างที่เห็นในวิดีโอนี้เลยนะครับ
หรือถ้าเราใส่ลงล็อกลงปุ๊บมันก็จะติดได้สมมติเราใส่ไป
มันจะแยกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ถ้าเรา เข้าใจอุปกรณ์แล้วก็รู้ฟังก์ชันของมันนะครับ เราก็สามารถประกอบได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็
เอาไป
สามารถส่งให้แพทย์ได้ แม่นยำนะครับ
แล้วน้องถอดออกมาให้หมดเลยแล้วลองหัดใส่ดู
ดูครับ
เคสแรกมันจะไม่ได้อยู่แล้วแหละต้องผ่านหลายๆเคสแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำบ่อยตามความจำเป็น
มีคนบอกเข้าสามเคสแล้วแล้วทำไม่ได้เหรอ ดูเป็นพูด
<laughs> ธรรมดา
ส่วนใหญ่นะครับเคส Dynamic Hip Screw หลังๆก็ บางโรงพยาบาลก็ไม่ค่อยทำกันแล้วนะครับเพราะว่ามี
ให้คน ถอดออกมาให้หมดทุกชิ้นแล้วก็ลองใส่ดู
PFNA นะครับที่ทำกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งDynamic Hip Screw เนี่ยเป็น
สกรู 85 ครับ
รุ่นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นเก่านะครับที่
ขอหนึ่งที
ทำกันมานะครับสำหรับ
อันเนี้ยเนื่องจากว่าเบสกับสกรูบางทีคนละรุ่นกันต้อง
พยาบาลรุ่นใหม่ก็ ไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ
test ว่าลงหรือเปล่านะ อย่างเงี้ยลงแสดงว่าใช้ได้
อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะ ถ่ายคลิปแล้วก็วิดีโอนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะ
มันมีบางรุ่นที่ หันมุมองศาแล้วใช้ไม่ได้
ให้ทุกคนได้ศึกษานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเตือนความจำของผมด้วยนะครับ
85
ใส่ตะกูก่อนหนึ่งเบสครับ
ลำดับถัดไปนะครับเมื่อทำการแท็บเรียบร้อยนะครับ
ใช่แต่ต้อง test เบสกับสกรูก่อนเพราะบางทีมันคนละรุ่นใส่กันไม่ได้ก็มี
แพทย์ก็จะ ทำการใส่สกรูเข้าไปนะครับ ยังบริเวณที่มี guide pin อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยนะฮะ หมุนจนเข้าไป ยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็แพทย์ก็จะทำการฟลูนะครับ หรือว่าเอ็กซเรย์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า
ไหนถอดออกมายังถอดออกหมดทุกชิ้นแล้วใช่ไหม
ตรงกับตำแหน่งที่แพทย์ต้องการหรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับก็
ไหน
ได้ทำการสอนน้องใหม่ไปในตัวนะครับ เพราะว่าน้องใหม่ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ ส่วนผมก็
ถูกไหม
เจอประมาณสัก
ถ้าไม่เข้า
2-3 เคสได้นะครับ หลังจากทำงานมาในห้องผ่าตัดประมาณ
ครับ
4 ปีนะครับ
ถ้าแยงทางบนไม่เข้าแยงทางล่างระวังมันทิ่มมือนะเห็นไหม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับ
ดูนะตรงนั้นนะ
เอาละครับ เมื่อใส่สกรูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ ก็ทำการฟลูหรือว่าเอ็กซเรย์เช็คดูนะครับ ว่าตรงกับตำแหน่งไหมนะครับ เมื่อตรงตำแหน่งแล้วนะครับ แพทย์ก็จะทำการเอาด้ามจับของสกรูออกมานะครับ
ใช่
ดูว่าสกรูเนี่ยเลื่อนไหมนะครับ หลังจากที่ด้ามจับออกมานะฮะ
ต้องแนว
แนวนั้นแล้วถูกแล้ว
ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็ต้อง
ถอดดึงออกได้เลย
ใช้ความระมัดระวังใช้ความรอบคอบ
แนวขวาง
พอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้า ดึงด้ามจับออกมาพร้อมกับสกรูมาด้วยนะครับ ก็ต้องทำการใส่สกรูเข้าไปใหม่นะครับ บางทีก็ต้องใช้ guide pin เข้าไปนำทางใหม่ แล้วก็ใส่สกรูตามมานะครับ แต่ว่าถ้าได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวสลีปใส่
เอาละครับ
เข้าไปก่อน
ตอนนี้ก็ถึงขั้นใส่สกรูนะครับสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวัดไซส์เมื่อกี้ก็สกรูได้ความยาว 85 นะฮะ 85 มิลลิเมตรนะฮะ หลังจากเอาด้ามจับสกรูออกมาเรียบร้อยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะทำการใส่ plate นะครับ ซึ่ง plate Dynamic Hip นะครับ ก็จะ ที่เลือกมานะฮะก็จะเป็น plate 2 รูนะครับ ซึ่ง โดยทั่วไปก็จะมี 2 รู 4 รู 6 รูนะครับ ตามความยาวตาม fracture นะฮะ แต่ เคสนี้นะครับก็เป็น fracture นะครับ บริเวณ neck นะฮะ ก็ทำให้ไม่ต้องใส่ plate ที่ มีความยาวมากนะครับ เราก็เลือก plate 2 รูนะครับ ใส่เข้าไป ตรงบริเวณสกรูเลยนะครับ มันจะมีหัวอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถ ใส่เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ ตอกนะครับ เพื่อที่จะให้ plate เนี่ยแนบชิดกับ bone นะครับ
โอ้แล้วทำ นี่ถ้ามีขึ้นเปิดค้อนดี
ตอนนี้นะครับก็แพทย์นะครับก็ได้ทำการตอก plate นะครับ เพื่อที่จะให้ แนบกับ bone อย่างที่กล่าวมานะครับ ซึ่ง ต้องดู ทิศทางของ plate ด้วยนะครับ ว่าสามารถเข้าไปใน แนบกับ bone ได้ไหมนะครับ เพราะว่า บางทีอาจจะเปิดแผลเล็กไปนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะ plate นะครับ อาจจะไม่ค่อยตาม curve เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อใส่ plate เป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับถัดไปนะครับ ก็จะ ใส่สกรูนะครับ เป็นสกรู Cortex นะฮะ2ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะใส่รูล่างก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่2ก็จะใส่รูบนนะครับ หลังจาก ลำดับของการใส่สกรูนะครับ เราก็จะดิวไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ depth gauge แล้วก็ tap นะครับ ถัดมาก็จะใส่สกรูได้เลยนะครับผม
ที่ถ้ามันใส่ intertroch อาจจะ มันแล้วแต่ถ้าสมมุติว่ามันหักแค่ neck อย่างเงี้ยเราใช้2รูก็พอแต่ถ้ามันหัก intertroch subtroch ลงมาก็ควรจะใช้4รู standard แต่ถ้ามันหักยาวทั้ง neck ทั้ง intertroch ทั้ง subtroch อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น6เป็น8
เมื่อทำการ depth gauge นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็แพทย์ก็ยิงอีก ยิงสกรูนะครับ ยิง drill อีกรูหนึ่งนะครับ เมื่อ drill เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ tap นะครับ แล้วก็ใส่สกรูได้เลยนะครับ แพทย์ก็ อันนี้ก็เป็นหัว power นะครับ แล้วก็พร้อมกับสกรูที่จะใส่เข้าไปนะครับ แพทย์ก็ได้ทำการ depth gauge นะครับ คือวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ยิงเข้าไปบริเวณ plate นี้นะครับทำให้แนบ plate นะฮะ เสร็จแล้วก็ขันมือให้แน่นขึ้นนะครับ
ประทับรุ่นโบราณ
เมื่อใส่สกรูเสร็จแล้วนะครับ ก็แพทย์ก็ได้ทำการฟลูนะครับ หรือเอ็กซเรย์เพื่อเช็ค นะครับ ว่าตรงกับตำแหน่งที่ต้องการหรือไม่นะครับ ครับเมื่อใส่สกรูตัวแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลำดับถัดไปนะครับผม ก็ สามารถดิวนะครับ บริเวณอีกรูหนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ depth gauge นะครับ หลังจากนั้นก็ tap เพื่อที่จะทำทางในการใส่สกรูนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่สกรูแล้วก็ขันแน่นนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ลำดับขั้นตอนก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่า การอยู่ยากนะครับที่การประกอบเครื่องมือนะครับ ซึ่งเคส Dynamic Hip Screw เนี่ย พยาบาลนะครับ Scrub Nurse นะครับเป็นคนทำเองนะเพราะว่าไม่ได้เป็นของบริษัทนะครับ ซึ่งเป็นของโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีผู้แทนบริษัทมา ช่วยในการเข้าเคสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆเลยก็คือเราต้องจำเครื่องมือนะครับจำ ชื่อแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ จำของการประกอบเครื่องมือแต่ละชนิดนะครับ แต่ละตัวให้ถูกต้องด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ ควรจะมีนะครับสำหรับ Scrub Nurse นะฮะ
เบอร์ก็ได้พี่ ใช่ไหมข้างบน
ใส่อัดอันนี้ไงตรงหัวเบสเนี่ยหัวเบสมันจะเป็นรูอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ใส่เนี่ยล็อกเข้าไป
คือเอาใส่ตุกเคสนะ
อ่า
เดี๋ยว
แต่จริงๆเทรนใหม่เขาไม่ใส่นะ
เป็นไหนอ่ะ
เทรนใหม่สมัยไปอบรม AO ล่าสุดเขาไม่ใส่เนื่องจากว่าพอใส่แล้วมัน
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ พอเป็นความรู้นะครับในการศึกษา
จริงตอนเราไปอบรม AO อาจารย์โรง
การผ่าตัด Dynamic Hip Screw นะครับ
พยาบาลกรุงเทพอ่ะ
แล้วก็ ถือว่าได้เตือนตัวเองไปด้วยนะครับ ว่าขั้นตอนการผ่าตัดแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องทำอะไรลำดับ 1 2 3 นะครับ ก็ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครหลายๆคนนะครับ
เรียบร้อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับ
ของรูเม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ของคุณ ครูครับ โอเคแล้วก็เล่านะ มันบางยุคมันมี dynamic locking นะ ก็คืออารมณ์ประมาณนี้แต่ว่าหัวมันเป็นเบสตอกเข้าไป
ร้อย เอาไปเลยไปที่หลัง โอเค